กันที่สีมังกรกันบ้างนะครับ ซึ่งสำหรับสีมังกรจะเป็นสี amber หรือว่าสีเถ้าธุลีนะครับ แต่ความลับก็คือเกมได้มีการแอบเพิ่มสีดำม่วงเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือสี Violet Night แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถหาซื้อได้นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาตอนไหน แต่คาดว่าน่าจะมาภายในสัปดาห์หน้านะครับ มั้งนะ น่าจะมาภายในสัปดาห์หน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนผมเก็บเกรดกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของร่างธรรมดากับร่างเต็มก่อนนะครับ เดี๋ยว วี โฟร์ จะรีวิวภายหลังนะ ก็สำหรับสีนี้จะเป็นสีดำส้มนะครับ ส่วนปีกจะมีลักษณะเป็นตรงปีกจะเป็นนีออนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสีฟ้าตัวเดิมไม่มีความเป็นนีออนนะครับ เดี๋ยวลองสลับให้ดูนะครับ อ่ะ ผมสลับถูกสีนะ อ่ะ อันนี้แสดงว่าผิดสีนะครับ อ้าว ซะงั้นน่าจะต้องเป็นสีนี้ มั้งนะ น่าจะสีนี้หรือเปล่า อ่ะ ถูกแล้ว อ่ะ ถ้าเป็นสีฟ้าตัวเดิมจะไม่มีนีออนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของสีฟ้าตัวใหม่ หรือสีตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสองนีออน ส่วน skill ผมพูดตรงๆเลยนะ ไม่ต่างจากสี skin ธรรมดาทั่วไปนะครับ เพราะว่า skin ธรรมดาทั่วไปมันก็เป็นโทนสีส้มอยู่แล้ว ส้มดำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เริ่มแรก skill คลิกครับ ผมเรียกว่าแทบเหมือนเดิมอ่ะ แค่ว่าสีดำกับสีส้มมันจะมีความเข้มกว่า ไม่ต่างจาก skin ทั่วไปนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ skill Z นะช้า มันจะมีความเป็นสีดำส้มมากกว่าแล้วปล่อยออกไปนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่มีเวลามาดูเอฟเฟกต์อ่ะ คุณแยกไม่ออกหรอกระหว่างสีธรรมดากับสีที่คุณใส่อยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณจะสังเกตนะ อ่า ต่อไปเป็นในส่วนของ skill X นะครับ มันจะมีความสีดำมืดทะมึนกว่านะ อ่า ต่อไปเป็น skill C ครับ อันนี้ skill C นะ ต่อไปเป็น skill X ก็คือ skill บินนะครับ อ่า ถ้าคุณบินเกาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถามว่าสวยไหมก็ลองถามใจเธอดูนะครับ เพราะว่ามันได้จากการสุ่มอะ ซึ่งราคาการสุ่มก็แพงอยู่นะครับ อ่า ต่อไปลองบินดูนะ ถ้าเรากดปีกลง อ่า ปีกก็จะเป็นสีดำส้มนะครับ ประมาณนี้ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูร่างเต็มกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเก็บเก็บแป๊บนึงนะ เก็บผมร่วงนะครับ ลองร่างเต็มดูอันนี้เป็นมังกรฝั่งส่วนของยุโรปนะครับ ผมเรียกว่ายุโรปได้ไหมก็น่าจะยุโรปได้แหละ ก็ skin จะเป็นประมาณนี้ตามที่เขาโชว์เลยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของสีดำส้มแบบนีออน อันนี้คือแบบไม่ใส่เกราะนะครับ อันนี้ไม่ดิ อันนี้ไม่ใส่เกราะ อันนี้ใส่เกราะนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาลองดู skill กันนะครับพ่นไฟ ก็แค่มีความเป็นสีดำเพิ่มขึ้นมา มีความเป็นขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็น skill Z ไม่ต่างจากเดิมนะครับ skill X ก็คือมันมีความสีดำเป็นส่วนใหญ่นะ ต่อไปเป็น skill C มันจะมีความดำส้มมากกว่าร่างปกตินะครับ อ่า ต่อไปจะเป็นในส่วนของ skill F นะครับ F ปั๊บ ก็ลง ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกรณีของมังกรร่างฝั่งยุโรปนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งจีนกันบ้างนะครับ โอเค เราตัดกันมาที่ฝั่งจีนนะครับ อันนี้คือหน้าตาของฝั่งจีนนะครับ ก็คือมันไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ คือแค่ว่าสีรองมันเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นสีส้มเหมือนกับตัวเดิม แต่อาจจะมีความส้มมากกว่าเพราะมัน Ember นะ ก็ skill ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ผมปิด Camera Shake ก่อนนะ มันจะได้ไม่ต้องมึนหัวนะครับ อ่ะ off ไปเมื่อกี้ Z ไปแล้วต่อไป X ต่อไป C ต่อไปเป็นพ่นไฟนะครับ คือพ่นไฟมันจะมีความแบบว่า ยังไงดีอะ ดำมากกว่า มันจะมีความรู้สึกเผาแล้วมีความดุดันมากกว่านะครับ คือถ้าถามสำหรับผมนะ ผมมองว่าถ้าใครจะเก็บมังกรสีนี้นะครับ แนะนำว่ารอเก็บสีดำม่วงจะคุ้มกว่านะ โอเค มาดูกันที่สี วี สี่ กันบ้างนะครับ โอเค เปิดร่างกันเลยนะ ก็ถามว่าสีแตกต่างจากเดิมไหม อันนี้ให้ทุกคน อ่า ยังไงดีรีวิวกันเองนะครับ ก็คือเราจะมีออร่าสองสีดำส้ม ซึ่งส่วนใหญ่คือสีดำนะครับ ก็จะออร่าประมาณนี้ สีที่ปากก็จะแตกต่างจากร่างปกติ ก็คือถ้าร่างปกติมันจะมีออร่าของสีอะไรส้มๆอยู่ตรงปลายนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะมีสีแค่ดำส้มอย่างเดียวไม่มีสีอื่นเข้ามาเกี่ยวนะ ก็ออร่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งสำหรับผมผมมองว่าผมชอบสีฟ้ามากกว่านะสำหรับออร่าของ วี สี่ นะครับ ก็นี้เป็นออร่านะนี้ใครที่อยากซื้อตามหรือหาตามก็ตามนี้นะครับ นี่คือรูปแบบของ วี สี่ นะครับ ว่าวงจะเป็นยังไงนะ สรุปโดยรวมสำหรับสีมังกรดำส้มนะครับ ผมมองว่าใครที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บสีอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะมีสีฟ้าเดิมอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องหาซื้อมานะครับ แม้ว่าจะเป็นในตลาดตอนนี้ที่อาจจะขายประมาณสัก สี่ห้าร้อย หรือราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้แหละ แต่ผมมองว่าสีมันไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับ ฉะนั้นผมมองว่ารอสีดำม่วงที่จะเข้าภายในเร็วนี้ดีกว่านะ อันนั้นจะดูสวยกว่า แล้วก็ไม่คล้ายคลึงกับสีต้นฉบับมากเกินไปนะครับ อันนี้คือมันเป็นสีส้มด้วย มันก็เลยคล้ายกับต้นฉบับ ฉะนั้นก็อยู่ที่แนวทางบุคคลนะครับ